ตัวช่วยในการทำกรีกโยเกิร์ตที่ทำให้ง่ายขึ้น น่ากินมากยิ่งขึ้น และก็ประหยัดเวลามากยิ่งขึ้นอีกด้วย เราจะใช้โยเกิร์ตโยลิดา 2 ถ้วย ก็จะใส่ลงไปในตัวทำกรีกโยเกิร์ตนั้น แล้วก็ทับไว้แบบนี้ ปิดฝาแล้วก็ทิ้งไว้ในตู้เย็นประมาณ 20 นาที เมื่อครบ 20 นาทีก็นำออกมาเพื่อที่จะนำมาใส่สปริง แต่ว่าให้ดูตัวเนื้อก่อน น้องก็จะเซตตัวมากยิ่งขึ้นทำให้แบบว่าใช้ระยะเวลาในการหมักในการรีดเวย์โปรตีนเนี่ยออกมาได้อย่างรวดเร็ว จากนั้นเราก็ใส่สปริงลงไปจ้าแล้วก็ปิดฝา อันนี้ก็คือทิ้งไว้ให้น้ำเวย์ออกประมาณ 1 คืน ก็สามารถนำออกมากินได้แล้ว 1 คืนผ่านไปไวเหมือนโกหก เรามาดูเนื้อน้องกัน นี่จะเป็นน้ำเวย์ที่น้องออกมานะ นี่เลยจ้า มันก็จะออกมาด้านบนอยู่นะน้ำเวย์ น้ำเวย์มีประโยชน์มากนะทุกคนเราก็จะเทเก็บไว้ สามารถนำไปปั่นกับผลไม้ที่ชอบเป็นน้ำผลไม้ได้นะ ซึ่งมีประโยชน์มาก ตัวเนื้อโยเกิร์ตที่ได้ก็จะหนืดๆแบบนี้เหมือนเนื้อไอติมเลยอ่ะ คือแบบ มีความภูมิใจเล็กๆ ที่ประสบความสำเร็จในการทำกรีกโยเกิร์ตอยู่นะ ใครอยากได้ตัวช่วยดีๆ ในการทำกรีกโยเกิร์ตแบบง่ายๆ ใครๆก็สามารถทำได้ จัดไว้ให้แล้วจิ้มเลยในตะกร้าเหลืองซ้ายมือนั่นน่ะ ดูในความเนื้อของเขาคือน่ากินมากๆ มีความนุ่มๆละมุนละมุนคล้ายๆกับเนื้อไอศครีม ยิ่งได้เอามากินคู่กับผลไม้นะ ไม่ว่าจะเป็นบลูเบอรี่สตรอเบอรี่เสาวรสมะม่วงอะไรก็แล้วแต่ที่ทุกคนมีก็คือแบบดีมากทุกคนมันดีมาก แต่2กระปุกได้ประมาณ1สกู๊ปประมาณนี้แหละนะ พออิ่มกำลังดีจ้ะ ไปจ้ะสายรักสุขภาพจัดเลย